อ่าตัวนี้ครับนี่เหมือนกันนะอะไรเนี่ย not P หรือ Q เหมือนเดิมไหมครับ not P อันนี้ก็คืออะไร P ตัวเนี้ย มันก็คือการปฏิเสธ ปฏิเสธตัวหนึ่งใช่ไหมปฏิเสธตัวหนึ่งครับมีของสองสิ่ง ปฏิเสธหนึ่งตัวก็จะเหลือหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบ Q ได้ Q ถามว่าถามว่าตอบ P ได้ไหมครับตัวนี้ตอบได้นะครับถ้าเราตอบ P หมายความว่าเรากำลังตอบตามเหตุ เพราะเหตุมันเป็น P อ่ะเอามาสรุป P ก็ได้ไม่แปลกอะไร เห็นนะครับไม่แปลกอะไรแต่ว่าข้อนี้จะไปตอบ not P ไม่ได้ จะไปตอบ not Q ไม่ได้มันตอบได้แค่ Q ตามกฎ กับตอบได้ P คือตามเหตุ ตามเหตุหมายความว่าเหตุมันมีอะไรดั้งเดิมด้านซ้ายอ่ะมันก็ตอบตามนั้นได้ เพราะว่าถามว่าทำไมผมต้องพูดตรงนี้ด้วยเพราะบางทีแล้วเราไปเจอในข้อสอบครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ข้อสรุป เนี่ยมันก็จะมี choice ใช่ไหมมันจะมีมันจะมี มันจะมี choice สี่ choice อ่ะ สี่ choice นะครับสมมติครับมันมี choice ข้อเนี้ยเขาถามว่า จงหาผลจากเหตุต่อไปนี้แล้ว ไม่ไม่เขาไม่ถามแบบนั้น อ่าข้อใดไม่ใช่ไม่ใช่ผลสรุปจากข้อเนี้ย สี่สี่ choice ใช่ไหมสาม choice มันเป็นหมดเลยมีแค่ choice เดียวแล้วมันจะมีอะไรนักล่ะก็คือหนึ่ง P อ่ะใช่แน่ P คือการอันนี้ฟังดีๆครับ P คือการสรุปตามเหตุ Q ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง Q คือการสรุปได้ตามกฎเลย เห็นไหมครับอีกตัวหนึ่งเขาอาจจะเอาเป็น Q หรือ S มาเนี้ยถามว่า Q หรือ S เป็นเป็นข้อสรุปไหมเป็นครับเพราะว่าเราได้ Q มาใช่ไหม พอเราได้ Q มาปุ๊บเราเติมด้วยหรือเข้าไปไง Q หรือ R ก็ยังจริงอยู่เนี่ย เห็นนะครับไอ้ตัวนี้สิ่งที่จะสรุปไม่ได้คือ not P กับ not Q อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ข้อสรุปตรงนี้ เห็นนะครับ P เป็นข้อ P เป็นเป็นเป็นข้อสรุปด้วย เห็นนะครับตัวนี้ตัวนี้ ดูครับตัวนี้อ่ะ P แล้ว Q และ Q แล้ว R อ๋อสบายสบายแล้วไอ้ตัวนี้มันกฎการส่งต่อเนี่ยปึ๊บมันมีตัวนี้อยู่ปึ๊บ สรุปผลอะไรครับตัวนี้สรุปผล P คือหน้าสุดแล้ว not R สรุปผลได้ว่า P แล้ว not R ครับได้ P แล้ว not R เหมือนกันครับข้อนี้เขาอาจจะถามครับเขาอาจจะถามครับว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ผลสรุป แน่ๆครับ P แล้ว not R ใช่แน่ ถัดไปครับเขาอาจจะมี choice เต็มไปหมด อยากรู้ว่า choice อะไรที่ไม่ใช่บ้างคือเราก็ต้องไปดูครับว่า P แล้ว not R สมมูลกับอะไร เขาอาจจะให้ในรูปแบบสมมูลมาเขาอาจจะไม่ให้ไม่ให้ P แล้ว R มาเขาอาจจะให้เป็น not R แล้ว P ในโทษที นะข้อความแย้งสลับที่ของตัวนี้คืออะไร R แล้ว not P เห็นไหมครับ R แล้ว not P ก็เป็นข้อสรุปนะครับเพราะว่ามันสมมูลกับข้อเนี้ย เห็นไหมครับเช่นเดียวกันถ้าเราไปใช้ข้อข้ออะไรนะ เปลี่ยนจากแล้วเป็นหรือเปลี่ยนจากแล้วเป็นหรือมันก็คืออะไรครับตัวเนี้ยมันก็จะสมมูลกับ not P หรือ not R อีกทีหนึ่งด้วยโดยใช้ข้อข้อเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับมันรูปแบบสมมูลมันเปลี่ยนไปได้ตั้งเยอะเราเห็นว่าเราได้มาตรงเนี้ยตามกฎอันนี้คือสรุปตามกฎนะ สรุปตามกฎได้แบบนี้ออกมาแต่ที่ไม่ตามกฎมันยังมีอีกก็คือแบบสมมูลของมันมา เห็นนะครับลักษณะแบบ ถ้าสรุปตามเหตุก็เอามาได้ทั้งสองอัน ถัดไปครับตัวนี้ อันนี้ได้อะไรดูตัวนี้ครับ มองตัวนี้ครับเอ้ย นี่มันหน้าหลังนะ not Q ครับมาดู not Q ครับ not Q ตัวนี้นะครับ และอันนี้มัน Q Q มันคือการปฏิเสธ not Q นะ อ๋ออันนี้มันปฏิเสธตัวหลังนี่ ปฏิเสธตัวหลังต้องได้อะไร ต้องได้ปฏิเสธตัวหน้า จบเลย ได้ not P มองปุ๊บตอบปั๊บเลย เห็นนะครับ ได้ not P นะ ได้ not P ตามข้อนี้มันต้องได้ not P ออกมา เพราะนั้นได้ not P เห็นนะครับ ได้ not P ที่คำถามถามว่าสมมติข้อนี้ผมผมถามว่า แล้ว Q ล่ะได้ไหม สรุปผล Q ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ สรุปตามเหตุมัน นี่ครับเนี่ยสรุปตามเหตุเพราะเหตุเป็น แต่ P ใช่ข้อสรุปของตัวนี้ไหมคำตอบคือไม่ใช่ not Q ใช่ข้อสรุปของตัวนี้ไหมคำตอบคือไม่ใช่เห็นนะครับ ลักษณะแบบนั้นนะครับ